มีเคสความเปลี่ยนความปังมานำเหนอครับ จากแบบนี้ ให้กลายเป็นแบบนี้ มาดูฐานเดิมกันก่อน หน้าตรงฐานไม่ชัดเท่าไหร่ปีกจมูกก็ออกจะกว้างๆหน่อยนะฮะ เอ้าแป๊บๆตัดปีกเรียบร้อยไปแล้ว ให้เวลาคุณหมอเขาอธิบายแป๊บครับ
อาจจะเสริมเน้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ ทรงผู้ชายมันจะต้องเสริมให้ดูธรรมชาติก็คือไม่ตรงนี้ไม่ได้สูงจนแข็งเกินไป นะครับ
จบ part ทฤษฎีแล้วมาดูหลังทำ บวมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย 14 วันดูแผลปีกจมูกด้วย แผลสวยกริบทรงจมูกก็ใช่เลย ใครเห็นก็ต้องถามบ้างแหละ ก่อนจะไปให้ดูภาพรวมความหล่อหลังทำยาวไป บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ